สวัสดีครับ มาทำอะไรนะ มาสมัครกันนะครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่ง เดินทั่วบ้าน <laughs> ทั่วเมือง
อยากได้เงินเดือนกี่บาทครับ
สามหมื่นครับ
ไหนรีวิวดิสรีวิวการแต่งตัวดิ สไตล์เนี่ย
การแต่งตัวแนวยุโรป กางเกง จากยุโรป ใต้
เนคไทอ่ะ
เสื้อเนคไทมาจากปราจีนบุรี ใต้ เสื้อ เอ่อ เอาเป็น อเมริกาเหนือ แว่นนี่มาจากจีนแดง ก็คือจีนนะ ประเทศจีนนะแหมเสื้อออกตลอดเลย
เข็มขัดอ่ะ
ไม่มีครับ อันนี้กางเกงครับ
อ๋อทำไมใส่งั้นนะ
คนแต่งตัวให้ครับ
หนูเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อ่ะ สรุปเรียกสไตล์นี้ว่าอะไร
สไตล์แนวยุโรปจีนแดง